สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อำเภอสบเมย บริเวณที่ผมยืนอยู่ถ่ายรูปอยู่นี่ครับ เสียดเมฆอยู่ตรงนี้ก็คือจุดชมวิวหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ หมู่บ้านกะเหรี่ยงตรงนี้เรียกว่าหมู่บ้านกลอเซโลนะครับ ซึ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม มกราคมเนี่ยนะครับ ช่วง สามสี่ เดือนช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวบริเวณนี้ จะมีทะเลหมอกในยามเช้า เขาเรียกว่าทะเลหมอกสองแผ่นดินนะครับ ในช่วงเช้า ที่เรียกว่าสองแผ่นดินก็เพราะว่ามันจะมีแผ่นดินไทยแล้วก็แผ่นดินพม่า โดยมีแม่น้ำสาละวินเนี่ยขวางกั้นนะครับ แต่ในช่วงนี้กรกฎาคมเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีทะเลหมอกสองแผ่นดินแล้วครับ มีแต่เมฆ นี่ผมยืนอยู่บนยอดเขาเนี่ยมันเสียดเมฆเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับ ก็อากาศเย็นสบาย ฝนตกพรำๆทั้งวัน ก็ เอ่อในช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นที่พักบนกอเซโลแถบนี้เขาก็ปิดหมดนะครับ ก็คือมันเป็นไร่ของชาวเขานะครับท่านผู้ชม เพราะนั้นเขาก็ปล่อยไว้นะครับ ที่พักแถบนี้เขาก็ปล่อยไว้ ซึ่งโดยปกติในช่วงฤดูฝนแบบนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวหรอกครับ อ่า ก็จะมีแต่ผมนี่แหละ <laughs> แปลกประหลาดมากับเขามาช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ว่าตั้งใจช่วงปลายฝนต้นหนาว อยากจะมาอีกครั้งนะครับ มาสัมผัสความหนาวเย็นและก็ความสวยงามของบริเวณนี้อีกบรรยากาศหนึ่งท่านผู้ชม ในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะมีแต่หมอกนะครับ แต่จริงๆนะจะเรียกหมอกก็ไม่ถูก เพราะตรงนี้มันคือเมฆนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเมฆ จุดนี้แหละที่เขาเรียกว่าจุดชมวิวกอเซโลม่อนเดียวดายครับท่านผู้ชม มีหลายคนคอมเมนต์มาหาผมว่าทำไมไม่นอนที่นี่อยากเห็นบรรยากาศกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า ท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่มีไม่มีที่นอนครับ ถ้าจะนอนก็คงจะต้องมานอนม่อนเดียวดาย อยู่กลางป่ากลางเขาอยู่คนเดียวไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีของกินก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมมาช่วงนี้ก็ประมาณสักสิบโมงเช้าแล้วครับท่านผู้ชม นี่หมอกมันก็ยังเอ่อยังตกอยู่ยังไม่หายเลย เขาบอกว่าเอ่อช่วงสายๆเมฆหมอกก็จะหายไป มันก็มาเป็นช่วงๆนะครับ เมฆเป็นกลุ่มเมฆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกแบบไม่เป็นเวลาเวลา นึกจะตกก็ตก นึกจะหยุดก็หยุด ก็พรำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าบริเวณนี้มีความชุ่มชื้นของป่าไม้ มีความชุ่มชื้นอยู่ใกล้กับ เอ่อ มันก็ไม่ห่างจาก เอ่อ ทะเลอันดามันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตามแผนที่ Google เนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าบริเวณนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยอยู่ เอ่อ ใกล้ชายแดนพม่า แล้วก็ไปก็เมืองพะอังนะครับ รัฐกะเหรี่ยง แล้วก็นั่นนะครับ ทะเลมอตมะ อ่าวมอตมะนะครับ ก็จะถึง เอ่อ ไม่ไกลมาก มันก็จะมีอิทธิพลจากทะเลอันดามันนำความชุ่มชื้น นำฝนมาตกแถบนี้เยอะมากเลยทีเดียวครับ นี่ไงล่ะครับ จุดชมวิว จุดชมแม่น้ำสารวินครับท่านผู้ชมแม่น้ำสารวินเป็นแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดมาจากโน่นเนี่ย หิมะละลายแถบโน้นนะครับทิเบตแล้วก็ไหลผ่านยูนาน ผ่านพม่าแล้วก็มากั้นเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ไหลเข้าพม่า ไปลงทะเลอันดามันนะครับที่อ่าวเมาะตะมะนะครับนี่อันนี้ผมก็เมื่อจบจาก การไปล่องเรือไปชมกอเซโลแล้วนะครับผมก็จะขับรถกลับไปอำเภอสบเมยเพื่อที่จะต่อไปแม่สะเรียงนะครับท่านผู้ชมก็จะผ่านป่าผ่านเขาช่วงนี้นะครับถนนก็คดเคี้ยวผ่านลำธารน้ำไปเยอะแยะมากมายแม่ฮ่องสอนถือว่าเป็นเมืองสามหมอกนะครับก็คือเขาบอกว่าหมอกมันตก <laughs> หมอกมันตกตลอดนะเมืองสามหมอกนะครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปอีกจุดหนึ่งที่อำเภอสบเมย ก่อนที่จะเข้าไปแม่สะเรียงเนี่ยนะครับอำเภอสบเมยเนี่ยแต่แต่เดิมก็เคยเป็นกิ่งอำเภอขึ้นกับแม่สะเรียงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็แยกเป็นตัวอำเภอแล้วที่สบเมยเนี่ยจะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าจุดชมวิว จุดชมวิวบริเวณนี้เรียกว่าจุดชมวิวห้วยกองมูลครับอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เดี๋ยวผมจะขับรถจากแม่สามแลบเนี่ยนะครับผ่านถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับผ่านป่าผ่านเขาคดเคี้ยวเนี่ยนะครับขับช้าๆถ้าขับเร็วๆก็เวียนหัวเลยทีเดียวครับก็จะขับไปที่จุดชมวิวห้วยกองมูลครับ ถนนที่จะขับไปที่จุดชมวิวเนี่ยมันก็คดเคี้ยววกวนเวียนหัวเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าในช่วงเนี่ยในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็นทะเลเมฆทะเลหมอกเต็มไปหมดแล้วล่ะครับแต่ว่ามาช่วงนี้ก็ได้เห็นแต่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามแต่ว่าไม่มีทะเลเมฆทะเลหมอกครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมก็จะไปคุยแล้วจะไปกินที่ที่นั่นเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาด้วยนะครับที่เดี๋ยวไปขับรถไปที่นั่นกันเลยครับ ชื่อห้วยกองมูลครับท่านผู้ชมห้วยมันน่าจะอยู่ในที่ลุ่มนะครับแต่ว่ามันอยู่บนยอดเขาห้วยกองมูลครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปลายฝนต้นหนาวแต่เราก็ได้เห็นยอดเขาสลับซับซ้อนถ้าไปฤดูฝนนี้ก็จะเห็นแต่เมฆกับท้องฟ้าแล้วก็เนี่ยครับทิวเขาที่สวยงามสลับซับซ้อนมากครับ มันเป็นจุดที่มองได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเวิ้งว้างกว้างไกลเลยทีเดียวครับ ตรงนี้แหละครับนั่นน่ะเป็นจุดกางเต็นท์ครับท่านผู้ชมแล้วก็ อาคารสูงๆที่เห็นสองชั้นนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเอาเป็นว่าตรงนี้ก็คือจุดชมวิวครับผมก็มาถ่ายจุดชมวิวให้ดูซึ่ง ก็ในช่วงปลายฝนต้นหนาวเขาก็จะมีที่กางเต็นท์นะครับมีคนมากางเต็นท์กันเยอะเลยแถบนี้นะอาหารการกินก็สะดวกตรงนี้เพราะว่ามีร้านอาหารอยู่ตรงนี้มองไปนะครับในหุบเขานั่นแหละมันจะเกิดทะเลเมฆทะเลหมอกในยามเช้าเป็นจุดที่ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่นี่เอาภาพมาให้ดูครับภาพนี้ผมเอามาจาก Google นะครับสวยงามทีเดียวครับฟังชื่อครั้งแรกก็นึกในใจว่าโอ้มันคงอยู่ริมน้ำอยู่ริมห้วยที่ไหนได้ครับอยู่ยอดเขาเลยครับให้ดูภาพหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอีกครั้งครับห้วยกองมูลครับอยู่บนยอดเขาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครั้งหนึ่งนะครับผมจะต้องไปกางเต็นท์ที่นี่ให้ได้ทีเดียวสัญญากับตัวเองครับ ซึ่งการไปกางเต็นท์ที่เนี่ยมันจะสะดวกสบายเพราะมันมีอาหารการกินมีไฟฟ้าแล้วก็ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมากสะดวกสบายอยู่ไม่ไกลจากอำเภอสบเมยเท่าไหร่นักนะครับ ค่ำนี้จะไปแม่สะเรียงละครับนี่ครับเนี่ยบริเวณนี้เป็นถนนคอนกรีตครับอยู่บนเขาสูง นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า นะครับอ่ะผมก็บังเอิญได้รู้จักเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็เป็นชายหนุ่มรูปงามทีเดียวนะครับไปให้มาอธิบายให้ฟังดีกว่าเขาเป็นคนท้องถิ่นเป็นคนท้องที่นะฮะเขาก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวแหละฝีมือเขาก็อร่อยมากผมกินแล้วครับ
ที่บ้านห้วยกองมูลตำบลสบเมยอำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอน เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเขาบอกว่าช่วงตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สวยมากโดยเฉพาะหน้าฝนต้นหนาวไอ้ไม่ใช่ปลายฝนต้นหนาวผมเจอน้องชายเนี่ยให้เขาแนะนำตัวดีกว่า เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพบกับ
บ้านห้วยกองมูลครับผมเรียกผิดเป็นห้วยทรายมูลบ้านห้วยกองมูลครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับก็เป็นคนในพื้นที่ที่นี่นะครับก็ที่นี่เป็นจุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลนะครับก็เป็นสถานที่หนึ่งเนาะชมชมทะเลหมอกช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ ก็จะเป็นทะเลหมอกที่สวยมากครับเป็นคล้ายๆแบบฟูเหมือนสำลีเลยนะครับก็
หนุ่มเจมส์พ่อค้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตรงนี้เขาก็ส่งรูปมาให้ผมที่เขาถ่ายเก็บไว้ยามเนี่ยนะครับยามปลายฝนต้นหนาวแต่สองรูปนี้มันช่วงปัจจุบันนี้เนี่ยครับเนี่ยเขาบอกว่าช่วงพระอาทิตย์ขึ้นมันสวยมากเขาก็บอกงั้นขอรูปดูหน่อยเอารูปที่คุณถ่ายเนี่ยไม่ใช่รูปคนอื่นถ่ายเดี๋ยวมันจะมีลิขสิทธิ์อันนี้ฮะเขาก็ถ่ายส่งมาให้ดูครับโอ้โหมันสวยมากจริงๆท่านผู้ชมเขาบอกว่ามากางเต็นท์ตรงนี้เลยนะแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวร้านเขานี่แหละเขาคิดไม่แพงหรอกครับแล้วก็เนี่ยมาตื่นเช้าก็มาดูมาดูวิวตรงนี้ผมก็เออเดี๋ยวจะต้องไปสักหน่อยละครับเนี่ยเหมือนปุยนุ่นเลยเหมือนปุยสำลีเลยนะครับสวยมากเลยทีเดียวนะครับเนี่ยบ้านห้วยห้วยกองมูลครับท่านผู้ชมตั้ง Google ไปได้เลยถ้าตั้ง Google ไปห้วยทรายมูลมันจะไปอีกที่หนึ่งนะครับห้วยกองมูลครับ ภาพที่น้องเจมส์เขาส่งมานะครับนี่ไม่ใช่ภาพที่ผมถ่ายเองนะครับ เขาเรียกที่ถูกต้องผมก็เรียกตามเขาแล้วครับเนี่ยสวยมากแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็อยู่ตรงนี้เองครับเขาบอกว่ามานอนตรงนี้ได้เลยค่าค่ากางเต็นท์เขาไม่คิดนะเขาไม่คิดอ้าวแล้วแต่ไปคุยเขาเองเดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวผิดนี่ครับเดี๋ยวมาอยู่เนี่ยดูเนี่ยมานี่บรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวเขานะครับเนี่ยเนี่ยในร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเลยมากินก๋วยเตี๋ยวในร้านเขาแล้วก็มองไปนั่นนะปุยเมฆนั่นนะเขาบอกว่ามีมีครึ่งวันเลยล่ะเมฆเนี่ยในช่วงยามเช้าเขาขอบคุณน้องเจมมากนะครับเอาคุยกับน้องเจมต่อนะครับเขาก็ส่งรูปมาให้ดูว่านี่แหละเออยืนยันได้เลยว่ามันสวยมากไม่ผิดหวังเลยที่จะไปสบเมยในช่วงปลายฝนต้นหนาวยังไงก็ติดต่อน้องเจมไปนะครับอ่ะคุยกับน้องเจมต่อ
ก็ที่นี่ก็จะมีในส่วนของอ่าลานกางเต็นท์นะครับ ชมทะเลหมอกครับช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ รวมถึงมีร้านค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านของชำนะครับ ทุกคนสามารถขึ้นมาแล้วก็มาซื้อหาบนนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่นี่อาจยังอาจยังไม่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ ก็อาจจะรู้จักภายในช่วงของคนที่เผยแพร่ในโซเชียลนะครับ ก็จะเห็นบางบางส่วนนะครับ ที่นี่
จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลใช่ไหมถ้าค้นใน Google
ใช่ครับผม ก็ก็ก็ยังมีไม่มากเพราะยังไม่ได้ขึ้นมากเพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบคนยังไม่ค่อยรู้จักกัน
อืม พี่สังเกตเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยลานกางเต็นท์เหรอ
อันนี้เป็นลานกางเต็นท์ครับช่วงปีที่ผ่านมาครับทำ
โอ้ตอนนี้ก็จะมีคนมากางเต็นท์ได้ใช่ไหม
อ่าลานอ่ากางเต็นท์ได้ครับ
เออไม่คิดค่าค่ากางเต็นท์ใช่ไหมช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้คิดครับเราจะคิดช่วงอ่าปลายฝนต้นหนาวมากกว่าครับ
ปลายฝนต้นหนาวคงกำหนดเดือนไหนอะที่จะคิดอะ
อ่า ช่วงเดือนประมาณช่วงเดือนพฤศไปเดือนพฤศจิกาธันวา
ปลายเดือนพฤศจิกายนครับโอเคร้านก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยอร่อยนะถูกด้วยคุณขายอย่างนี้จะได้กำไรอ่ะเนี่ย
ครับ ก็ขายตามสภาพนะเพราะว่าที่นี่ก็คือรายได้ก็ไม่ค่อยมีนะครับถ้าเราให้น้อยมันก็
เดี๋ยวคนไม่มากิน
ไม่มากินเนี่ยครับ
แต่ว่าอร่อยที่กินแล้วนี่เห็นเขาบอกมีสถานที่ใกล้ๆตรงนี้มีอะไรนะห้วยอะไรนะ
ครับผม อ่าที่นี่มีอีกที่หนึ่งครับที่ยังไม่เปิดก็คือเป็นบ้านอ่าเป็นห้วยน้ำแดงครับก็นี้เราต้องมาช่วงกุมภาไปเดือนกุมภา
อ๋อมีห้วยน้ำแดงโอ้
ใช่ มันเป็นที่อ่าน้ำยวมไหลลงไปแล้วก็มีแก่งหินสวยมาก
มีภาพให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ภาพให้ดูแล้วตรงนี้ก็บอกไปกอเซโลได้ใกล้ๆใช่ไหม
อ่าเส้นนี้คนที่มาจากเส้นตากหรืออำเภอท่าสองยางอ่ะสามารถขึ้นเส้นนี้ได้ครับ
ไปกอเซโล
ครับผมขึ้นกอเซโล
มาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่
ใช่ครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกที่
กอเซโลครับได้ครับ
สุดยอดเลยเนาะ
แล้วดูทะเลหมอกตอนเช้าที่กอเซโลก็ได้ครับ
โอ้โหเอาเป็นว่ามาแล้วชุ่มฉ่ำมากโอ้ขอบใจมากเจมส์นะเดี๋ยวฝากร้านชื่อร้านอะไรนะชื่อเพจเพจคุณชื่ออะไรนะ
อ่าเพจผมคืออ่าจุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลครับผม
จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลขอบคุณมากครับเจมส์
ครับ ครับผมขอบคุณคร
สุดหล่อ
ับ
จังเลยว่าโอ้ทำไมชื่อว่าห้วยกองมูลในเมื่อมันอยู่บนยอดเขาอะ เขามีป้ายว่าพระธาตุเจดีย์บ้านห้วยกองมูลคือคงไปทางนี้ อันนั้นมีวัดอยู่นะครับ แล้วเขาก็เขียนว่าบ้านเลโคอีกสิบแปดกิโลไปทางนี้ นะครับอ่ะ เดี๋ยวไปดูวิวจุดชมวิวนะ อืม โอ้โห อืม ส่วนใหญ่เป็นกะเหรี่ยงหมดแล้วครับ อืม โอ้วิวสวยมาก
ท่านผู้ชมผมก็ slow life แหละครับเดินเที่ยวชมไปนะครับตามเรื่องตามราวแต่ว่านี่จะไปแม่สะเรียงก็ไม่ไกลมากเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบต้องร้อนหรอกครับมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้แล้วก็มาชมวิวตรงนี้ครับ จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูลอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
อืม เขามีทางเดินให้ไปโอ้โหไปถึงท้ายนู่นเลยครับ เอาเป็นว่า ขาสั่นเลยล่ะถ้าคนที่กลัวความสูงอะ แต่ว่าเขาทำแข็งแรงมากเลย จุดชมวิวบ้านห้วยกองมูล นะครับ viewpoint ก็สวยมากเลย เนี่ย ถ้าคนกลัวความสูงคงมาตรงปลายสุดนี่ไม่ได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ท่านผู้ชมครับผมเดินคนเดียวอ่ะก็ไม่ก็ไม่กลัวเท่าไหร่ละครับเพราะว่ามันก็แข็งแรงอยู่แต่ว่าในช่วงฤดูท่องเที่ยวที่คนแบบแห่เดินกันมาตรงนี้นะมันจะรับน้ำหนักไหวไหมเนี่ยนะเสาข้างล่างมันก็แข็งแรงอยู่แล้วครับคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะครับ
ก็มาอยู่ที่บ้านห้วยกองมูลตำบลสบเมยอำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอน เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเขาบอกว่าช่วง ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่สวยมากโดยเฉพาะหน้าฝนต้นหนาวไอ้ไม่ใช่ปลายฝนต้นหนาว
ที่นี่ถ้าชมทะเลหมอกนะครับก็เราก็จะเห็นดอยพุยโคครับอยู่จุดนู้นนะครับ
ดอยอะไรนะ
ดอยพุยโคพุยโค
คุณ คุณพูดช้าๆปุยโค
นู่นนะ ดอยปุยโค ครับผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะฮะ
โอ
ค้รับ
ฝั่งโน้นเนาะเนาะ
เพราะว่าจะใช้ทะเลหมอกผืนเดียวกันครับที่นี่ใช้ผืนเดี้ยวกันแต่ว่าที่
โอ คือในในเวิ้งตรงนี้เป็นทะเลหมอกหมดเลย
ใช่ครับผมจะเต็มเลย
เออเดี๋ยวดูภาพดูภาพคุณส่งภาพให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไปลง
ครับผม
นี่ครับดูภาพทะเลหมอกอีกครั้งสวยจริงๆเลยเหมือนปุยนุ่นเลยครับปุยเมฆ
โอ้ดอยปุยโคก็คือขึ้นไปพักกลางเต็นท์ที่บนดอยนั่นได้
ได้ครับแต่เราต้องเดินขึ้นนะ
เอาต้องเดินขึ้นเลยเหรอ
ใช่เพราะเราจะจอดอยู่แถวๆตีนดอยแล้วเราต้องเดินขึ้น
โอ้ต้องแข็งแรงนะ
ใช่
อย่างพี่คงไม่ไหวแล้วล่ะอ่ะ
แต่ว่าถ้ามาที่นี่มาถึงลงรถปุ๊บกางเต็นท์เลยนอนได้เลย
เออที่นี่นะดีมากเลยอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะติดต่อมานะจะมากางเต็นท์นอนกลางคืนสักหน่อยถ้ากางถ้าเอาเต็นท์มาไม่คิดค่าสถานที่เท่าไหร่
เอาเต็นท์มาหมายถึงไม่คิดค่าเต็นท์ใช่ไหมหรือว่าสถานที่
เอาเอาสรุป
อ่าถ้าเป็นสถานที่ก็จะเป็นจุดเนี้ยสองร้อยคือละสองร้อยจะนอนกี่คนแล้วแต่
อ๋อเต็นท์ละสองร้อยอ่ะโอเคโอเค
ใช่ครับ ครับ
อ่า
กินก๋วยเตี๋ยวชมวิวแล้วก็เดินทางต่อไปแม่สะเรียงแล้วครับไม่นานครึ่งชั่วโมงก็ถึงแม่สะเรียงแล้วครับ
แม่สะเรียงริมริมแม่น้ำยวมใช่ไหมแม่น้ำยวม
ครับ แม่น้ำยวมครับ
อ๋อ เออแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
ไม่เคยมาเลยนะแม่สะเรียงเนี่ย
อ๋อ
นี่ River House
ครับ
มอเตอร์ไซค์มาเต็มเลย อันนี้ก็ River อะไรอะนะเห็นมันเป็น River River เหมือนกัน
อันนี้ Riverside ครับ น่าจะ Riverside
อันนี้แพงกว่าไหม
แพงกว่าครับอันนี้ River House เหมือนกัน
อ๋อ
เจ้าของเดียวกันครับ
เจ้าของเดียวกัน อันนี้กี่ร้อยคืนหนึ่งอะ
พันพันพันสองพันสาม
อ๋อพันสองแล้วไอ้นี่ล่ะคืนละกี่ร้อยไม้แดงเนี่ย
อันนี้ก็เป็นพันเจ้าของเดียวกันครับเป็นพัน
อ๋อ อันนี้ก็เป็นพัน ริมน้ำนี่โรงแรมเยอะเลยเนาะ
ครับ
อืม
น้องพนักงานโรงแรมเขาขี่มอเตอร์ไซค์พาผมไปซื้อยาครับผมยาหมดครับ ก็เลยได้โอกาสชมเมืองแม่สะเรียงครับนี่ครับแม่สะเรียงเอ่อยามเย็นแบบนี้นะครับก็ไม่พลุกพล่านอาหารเย็นก็อร่อยมากอาหารเช้าก็เออตลาดเช้าก็คึกคักอ่ะ นี่ครับก็ร้านยาอยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณน้องนะครับผู้ใจดีนะครับพาพี่ไปซื้อยาเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวผมไปส่งเองเพราะว่าถ้านั่งรถไปแล้วก็มันหาที่จอดยาก
สอนไกลไหมไปแม่ฮ่องสอนกี่ชั่วโมงอ่ะ
สามชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงนะครับ
โอ้สามชั่วโมงเลยเหรอ
ครับร้อย
ไกลอยู่นะ
ร้อยเจ็ดสิบกิโลครับ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าโล
ครับผม
ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย
ครับ
อืมตัวอำเภอห่างจากตัวจังหวัดร้อยเจ็ดสิบโล โอเค มาซื้อยารอพี่แป๊บหนึ่งนะ
ครับผมครับ
อืม
น้องเขาบอกว่าที่แม่สะเรียงเนี่ยจะมีวัดพระธาตุสี่จอมครับก็มีพระธาตุจอมทองพระชาติพระธาตุจอมกิตติพระธาตุจอมมอนแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะไปพระธาตุจอมทองกับพระธาตุจอมกิตติครับเขาไปรอดูพรุ่งนี้ก็แล้วกันจะตื่นแต่เช้าไปตลาดเช้าก่อนแล้วก็จะไปไหว้ พระธาตุทั้งสองจอมแล้วก็จะกลับแล้วครับก็จะกลับจังหวัดตาก นี่ครับเปิดประตูห้องมาก็อยู่ริมน้ำยวมเลยครับโรงแรมสุดแสนจะโรแมนติกแล้วก็ดีมี ไวไฟ นะครับสะอาดสะอ้าน สวยงาม ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเป็นแหล่งมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็ที่พักก็ราคาถูกครับ อาหารการกินก็แสนสะดวกสบายมีทุกคนทุกแห่งทุกที่อร่อย แม่สะเรียงเนี่ยผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกในชีวิตแหละครับมาเรียนรู้มามาเจอก็ถึงรู้ว่าโอ้แม่สะเรียงนี่ก็เป็นเมืองเก่าแก่แล้วก็มีสถานที่ทางพุทธศาสนามากมายเลยทีเดียวครับวัดสวยงามเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ไปไหว้พระกันนะครับสวัสดีครับ โรงแรมชื่อ พี เอส River View Guest House ครับเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้ครับ
โอ้ ดีมากเลย ห้องพักสะอาดสะอ้านราคาถูกนี่ คืนหนึ่งห้าร้อย โอ้ถนนริมยวมรถวิ่งได้ด้วย คืนละห้าร้อยมีไวฟง ไวไฟ เป็นแอร์นะ นี่ เตียงใหญ่โต นะครับเปิดประตูห้องออกมาก็เห็นลำน้ำยวมเลยนี่ เนี่ย <laughs> ดีครับนี่ นะเปิดประตูห้องออกมาก็เห็นน้ำยวมเลย ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละครับ ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่น่าเที่ยวมากเลยครับมีภูเขาน้ำตกวิวทิวทัศน์ทุ่งบัวตองวัดวาอารามสวยงามร้านอาหารเยอะแยะอร่อยผู้คนใจดีมีวัฒนธรรมชนเผ่าเยอะแยะมากมายครับนี่เอ่อรุ่งขึ้นพรุ่งนี้ผมจะต้องไปวัดจอมทองครับนี่แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ อย่างไรก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับที่ดูกันมาจนจบคลิปนี้เนี่ยผมต้องแก้คลิปที่แล้วเพราะผมเรียกชื่อสถานที่ผิดเดี๋ยวคนจะไปกันผิดนะครับก็เลยต้องลงใหม่ลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับบ้านห้วยกองมูลครับท่านผู้ชมอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ไปพักกันที่แม่สะเรียงไปไหว้พระธาตุสี่จอมครับจอมทองจอมกิตติจอมมอน แล้วก็พระธาตุจอมแจ้งครับสวัสดีครับ